สืบสวน พอ เดี๋ยวเขากราบนะครับกราบพ่อหลวงนะครับ ก็ ครับขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่าน
ครับไม่เป็นไรครับครับ
คนไทยก็ให้อภัยกันนะครับให้อภัยกันนะครับสำนึกผิดให้อภัยกันนะครับหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับของกฎหมาย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ โอเคครับพี่ศักดิ์เชิญครับ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับนะ พี่น้องครับ เกียรติของลูกผู้ชายเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนได้ทำตามหน้าที่แล้วหลายคนต้องการให้จับผู้ต้องหามาให้ได้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่ว่าอส.นายอำเภอทางอำเภอนะเขาทำตามหน้าที่ที่ประชาชนเรียกร้องแล้ววันนี้ในเมื่อผู้ต้องหา มาถึงก้มลงกราบขอขมาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พี่น้องนี่คือสิ่งที่เราต้องการพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราต้องการและเป็นภาพลักษณ์ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีพี่น้องเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากเลยหาที่สุดไม่ได้เป็นโมเดลของอำเภอเกาะสมุยไม่สร้างความวุ่นวายพี่น้องครับ พี่น้องครับนะเราจะเดือดจะร้อนจะยังไงก็แล้วแต่เราทำอะไรเขาไม่ได้ เราทำอะไรเขาไม่ได้เราอย่าไปตามบาป เพื่อหานพระท่าน อ่านศพพ่อว่างั้นเราอย่าไปตามบาปพี่น้องเราให้อภัยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่พี่น้องไม่นานพี่น้องเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วคนที่จับจ้วงเบื้องพระยุคลบาท ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มีวันเป็นไปมีอันเป็นไปโดยที่ไม่ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าโกรธเขาอย่าโกรธเขาให้อโหสิเขาให้อโหสิเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำถูกต้องนะพี่น้อง นะพี่น้องนะ เดี๋ยว นะ10 นิ้วก้มลงกราบพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เลือดมันข้นกว่าน้ำที่รวมตัวกันวันนี้ได้เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผู้ต้องหามาได้เนี่ยนากราบขอบพระคุณมากเสร็จแล้วเราจะได้แยกย้ายกันไป นะเดี๋ยวให้รองผู้กำกับชี้แจงหน่อย
ครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้กำกับนะครับท่านผู้กำกับเทเวศนะครับผู้กำกับบ่อผุดชี้แจงการขั้นตอนการดำเนินคดีของเขาต่อไปนะครับเสร็จแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับแยกย้ายกันกลับครับผมครับ
ครับกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับในส่วนของการดำเนินการ ซึ่งทางร้อยเวรได้ขออนุมัติศาล ออกหมายจับนะครับแล้วก็มีการดำเนินการจับกุมตัวนะครับในส่วนก็วันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับต้องควบคุมตัวไปที่ศาลเพื่อฝากขังนะก็เป็นพรุ่งนี้วันจะเป็นวันจันทร์นะครับก็การดำเนินคดีเราดำเนินเด็ดขาดนะครับผมเข้าใจความรู้สึกผมเองก็ มี ตื้นตันใจพี่น้องที่มา จงรักภักดีต่อท่านนะครับไม่ต้องกังวลครับผมรับปากด้วยลูกเกียรติลูกผู้ชายครับ
ครับขอเชิญ นะครับแยกย้ายนะครับแยกย้ายนะครับแยกย้าย ถ้าใครติดใจตรงไหนนะครับก็จะมีแกนนำนะครับแกนนำแจ้งทาง Facebook นะครับ Facebook นะครับ ใครจะให้ปากคำนะครับใครจะให้ปากคำก็มานะครับให้มา อะไรนะ ออกมาขอโทษ ถอยกันงั้นถ้างั้นถอยไปก่อนครับถอยนิดนึง ตามข้อตกลง ผมเชื่อประชาชนของผมนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ เปิดให้ประชาชนเขาได้เห็นนะครับได้เห็นจะได้ เฮ้ยเลื่อนรถดิ ไอ้ใช้ไหม ขอกันนะครับขอกัน ถอยไปนะครับถอยไปขอแค่นี้นะครับขอกันแค่นี้ ไม่โยนนะครับไม่โยนสิ่งของนะครับสัญญานะครับ จับไว้จับไว้จับไว้ตำรวจจับไว้ เพื่อพ่อหลวงของเรานะครับให้ขอให้สงบนะครับ ทุกคนเงียบครับทุกคนเงียบนะครับ
เดี๋ยวเปิดข้างใน
เปิดทางนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า เปิดทางครับเปิดทาง เอาปิดเลย
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาแค่นี้ก็สุดยอดแล้วแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว แค่นี้เขาให้เราเต็มที่แล้วนะ
เงียบครับเงียบเงียบครับเงียบครับเงียบครับ เงียบครับ เอานะครับถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายเลยครับแต่ห้าม นะครับ เอานะครับ เอาครับ ตามข้อตกลงนะครับตามข้อตกลงนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับขอกันนะครับ พอแล้วเอาพอครับพอไป เอานะครับ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ในนามของสภ.บ่อผุดนะครับ อำเภอนะครับเกาะสมุยนะครับ ทุกหน่วยนะครับทุกหน่วยขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ทำตามข้อตกลงนะครับ สำหรับเรื่องดำเนินคดีนะครับใครที่ยังไม่มาลงชื่อก็ให้มานะครับตามปกตินะครับขอขอบคุณครับ หลังจากนี้ก็แยกย้ายกันนะทำหน้าที่นะครับลูกที่ดีของพ่อต่อไปครับขอบคุณครับ
เอาพี่ๆน้องๆแยกย้ายกันได้นะ
ครับเหตุการณ์ที่สภ.บ่อผุดเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย